เมา พา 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 พามาเบิ่งเขาเจ้างมหอยครับ จึง ได้บ่หัวหน้า
ได้โยครับได้โย
ไถหน่วยมัน โอ้แก้วเลยละบัดนี้ได้ต้มแท้ๆ
เดี๋ยวหลีไปก้อยบ่
ก็ดีมีบ่
เล็กไม่น้อย
โอ้ยเอาเบิดเลย เมื่อเวลาผักเขาเจ้าเด้
มาก็ลง
เอามาหอดสินพุ่นน่ะ
โอ้หนูลงมาถึงดอกอายยายา
ว่าแม่ผักบุ้งไหม สินก็มี
โอ้คนก็คนมาหาหลายเลยนะ เขามาหา
โอ้ตัวลงอยู่บ่
บ่ลงแล้ว
เก่งแล้วบ่
มาอยู่ในกระเป๋าแหละ
เดี๋ยวฟังมันลงบ่
บ่
เอามาตุก
งมนำกัน
เก่งพี่ไหม พี่เอาเกงมาอยู่
น้อง
เปียของไอ้มีตัวหนึ่งของพี่ก็มีตัวหนึ่ง
นี่ก็ตื่น
มีหอยปะ
เนี่ย
อ่ะมีหอยบ่
คู่ร้อยแล้วคู่อ่ะ
เอาก่อนมันลอยล่ะ
มีหอยบ่
นี่
เอาปะ
เป็นไงบ่ใหญ่วะ
แล้วบ่ใหญ่ก็เอาโลด
ใส่ลงกันเลยมีสินเพียน ของพี่ก็มีโอ้มาลง เออสิน
เอาไอ้ ถังหนึ่งเลยเด้อ
โบค่ะจะคว้างเราเปลี่ยนไปหน่อยๆ เออ
เต็มถังนี่จังเนี่ย
แค่ขออนุญาตไว้พุ่นเจ้าของมาแล้วพุ่น
ใส่
พู้นอยู่หน้ารถพุ่น
โอ้ขอในเด้อ
ตื่นเบิด น้องไปแล้ว
อยากได้ลูกใหญ่ต้องลงน้ำลึกเขาว่า
มาลงมางมหอย
ลงบ่ได้เองวะ
มีตัวลงมาได้
บอกแล้วบ่รอดคำหลอก
ได้ป่ะเดี๋ยวนี้
โอเค โอ้ยปวดขา
โอ้บรรยากาศดีครับ
นี่กระบอกกระบอก นี่ไง
บ่มีแดดเลยมื้อนี้
โอ้ยตาดาวหอยกันสบาย
ว่าเขาไม่ได้ปลูกหรอก หากับแพงบ่ หาว่า
โอ้ยบา
หอยไข่บ่ หอยไข่
ได้จักถังหนึ่งเด้อ
เอาอยู่ในบ้าน
เก๋ลงไปพุ่นน่ะ
หอยนี่หลายขึ้น
เก็บเอายอดมันพุ่นน่ะ
ก่อยไป
ว่ามีส่งเปลี่ยนเว้ย
ใส่สิน
ใส่สีกราฟ
ใส่สินกับ
ไม่กับคือวึบภาวับเนี่ยแล้ว เอามันบ่คือวืบเด้
เอานางหนาไหม
เอ้าหอยนี่ก็มีตัวหนึ่งหอยเขียว
เออ
ประเด็นเข้ามาเอาส่งมานำ
หอยเขียวไหม
นี่พี่ใส่
หอยเขียวมันคือหอยหยัง
หอยนกเขาไหม
อ๋อ
แล้วกูส่งมาเปลี่ยนอยู่บ่
เอามา ก็สั่งว่าใส่เต็นลงใส่เป็นอะไรเดี๋ยวเมียบ้านพี่ใส่สิน
หอยเชอรี่ก็
เอาผักบุ้งยอดเนี่ยงามค่ะ
หอยเชอรี่ก็หลาย
ก่อยเนาะ กับแก้ม
ก้อยจั่งใดบักหอย มีบ่แท้
ก็ได้หน่วยเกี่ยงยังไง หอยกิน
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยนะ
เกี่ยงมันไปทั้งหมดนี่มันมีหยา
มีฮอดเสียงงูร้องเนาะ เข้ากับ มิวสิกมากเลยนะครับ
นะ มันหาง
โอ้ปูปลาเขาเจ้าพังเบิดแล้วแหมเขาปลูกไว้บ่นี่
หอยโม่หอยเสรีเหรอ
จ้อยหอยเชอรี่
โอ้บ่จอยดอก หอยเนาะสิไปจอยดิ
แม่นบ่
ลงได้มาตรงไหน
พูดน่ะ
ฮะ
ไปทั้ง ตื้นน่ะ
ไม่เตือน
เนี่ย หลังรถเนี่ยแถวนกอ่ะ
โอ้ยอันนั้นบ่ตื่นบ่นั่น ฮะอันนั้นบ่ตื่นบ่นั่น
เกือบถึงนกไหม อันนี้เลยไปนี่มันเลิก
ว่ามันก็ฟังนี่
เลยไปนี่มันเลิกหรอ
เลาะนี่เอาเบิดโดด
เออ
พูดอะไปทางพูดดีกว่า
เอาให้มันได้ จักถังหนึ่ง
เอาไปแล้ว บอกว่ายังค่อยเก็บออก นี่อุดมสมบูรณ์มีแนวใหม่ คุณสวนหมู่บ้านงมหอยน่ะ
เก็บหอยอ่ะ
ยายมองบ่
เดี๋ยวย่างไปหาเบิ่งบรรยากาศทางพู้น โอ้คนมาหา หลายเลยนี่ ใส่ถุงเท้าพร้อมบ่
เสียตีกัน
จัดไป บ่มีแหล้วบ่ได้เอามานำ เอาเข้าไป เออ
เนี่ยสาวป้าผม
วัดรถ